สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะล่าสุดนะคะ นกก็มีข่าวสารมาแจ้งพี่ๆ FC นะคะ ก่อนจะนอนกันนะคะ รอบดึกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากแฟนคลับลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุด ฟังชัดๆ ตาชาญปกป้องลุงพลขนาดไหน ทีมข่าวได้พูดคุยกับตาชาญหลาโพ ตาของน้องชมพู่ในฐานะพ่อของป้าแตนเปิดเผยว่าตนทราบแล้วว่า ลุงพลได้รับการประกันตัว ส่วนตัวก็ดีใจที่ศาลให้ประกันตัว ให้ความยุติธรรม อนุญาตให้การประกันตัวได้ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของศาล ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่มากน้อยเพียงใด แต่ส่วนตัวยืนยันคำเดิมว่าคนในครอบครัวไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่ หรือแม้แต่ลุงพลก็ไม่ใช่คนที่จะทำน้องชมพู่ ส่วนที่มีหมายจับก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าจริงเท็จแค่ไหน โดยในวันพรุ่งนี้ตนเตรียมที่จะทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงพลกับป้าแตน เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากเจอเรื่องร้ายๆ แต่ ก็เป็นพิธีในครอบครัวไม่ได้จัดยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม คนร้ายตัวจริง หรือคนที่ทำกับน้องชมพู่จะเป็นใคร ตนขอปฏิเสธที่จะตอบหรือแสดงความคิดเห็น ปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจ กรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เตรียมที่จะมีการเอาผิดป้าแตน ในข้อหาพานายชัยพลหลบหนี ในวันดังกล่าว รู้ว่ามีการออกหมายจับ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนบอกว่าจะเข้ามาเวลาใด ดังนั้นลุงพลป้าแตนก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปเจอกับทนายความ แต่สุดท้ายก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อมอบตัว ดังนั้น ก็ไม่ได้เรียกว่าหลบหนีหรือช่วยกันหลบหนี ตนจึงไม่มีความกังวลในเรื่องนี้ แต่หากนายอัจฉริยะจะฟ้องดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมาย ตาชาญยังบอกอีกว่า วันนี้คนในครอบครัวเริ่มที่จะหันมาพูดคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะน้าแต่ น้าต่ายก็เริ่มเข้าใจฝ่ายของลุงพลมากยิ่งขึ้น คนในครอบครัวไม่จำเป็นต้องทะเลาะ หรือโกรธอะไรกัน เป็นครอบครัวเดียวกันก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เวลาเท่านี้ ซึ่งหลังจากนี้ในฐานะคนกลางก็พร้อมที่จะทำให้คนในครอบครัวเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แต่ยกเว้นพ่อแม่น้องชมพู่ที่ตอนนี้ยังแยกออกจากครอบครัว และยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะเข้ามาคืนดี หรือเชื่อมความสัมพันธ์กับใครในครอบครัวใหญ่ อย่างไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมาตนและชาวบ้านอีกจำนวน 18 คน เคยถูกแจ้งจับในข้อหาตัดต้นกล้วยของชาวบ้าน และต้องไปนอนคุก1คืน ก่อนได้รับการประกันตัว จากนั้นก็ได้มีการสู้คดียาวนาน อีกกว่า 1 ปี 3 เดือน กระทั่งเป็นผู้บริสุทธิ์ในปัจจุบัน แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น แม้ว่าจะนอนคุกเพียงแค่1คืน ตนก็อยากให้เป็นบทเรียน ไม่อยากให้ลูกหลานต้องเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลและทนายตั้มดังนี้ครับ จุดเริ่มต้น คนที่ลากทนายสุดหล่อของเราเข้าไปวนเวียนในคดีของลุงคือดร.ฟิชหรือเปล่าคะ แนะนำให้ลุงฟ้องทะแนะข้อหาหมิ่นประมาทลุงทะแนะถึงกัดไม่ปล่อยเลยดร.ฟิชเป็นคนพูดเองในหลายๆรายการว่าตำรวจขอให้แกเข้ามาดูลุงสอดส่องให้ด้วย ถึงว่าพอลุงรู้ว่ามาสอดแนม ถึงกับรื้อทิ้งกล้องวงจรปิดออกหมด และเริ่มเกิดความไม่เชื่อใจ อันนี้เข้าใจความรู้สึกของลุงเลยค่ะ ทำมาตีสนิทเพื่อหลอกจะเอาข้อมูลไปให้ตำรวจเพราะตำรวจสงสัยลุง แสดงว่ามาหาลุงเพราะผลประโยชน์ ดิฉันไม่ใช่ FC ลุง แต่เป็น FC ทนายตั้ม และเชื่อมั่นในตัวท่านทนายตั้ม สงสารลุงที่ถูกยัดเยียดข้อหาสารพัดยาวยิ่งกว่าหางว่าวอีก นี่ขนาดแค่คนบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ถ้าทนายตั้ม ทนายสมเกียรติ และทนายรัชพลไม่เข้ามาช่วย เข้าไปอยู่ในฮ่องกง แบบไม่ต้องลืมหูลืมตาแล้ว โลกลืมไปเลย การที่หลายๆคนไปกล่าวหาลุง ใส่ร้ายป้ายสีแก สาปแช่งแก ทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้พิสูจน์และตัดสินคดี ควรจะให้ความเป็นธรรมกับแกหน่อย ใจเขาใจเราสงสารครอบครัวของเขาบ้าง คดีต่างๆ มันมีที่มาและที่ไป ส่วนมากมาจากความรู้เท่าไม่ถึงการของลุงพล และการถูกกลั่นแกล้งจากใครบางคน ถ้าคนในครอบครัวของคุณ ไม่ได้ทำผิดและถูกยัดเยียดข้อหาคุณจะยอมไหมคะ ดิฉันสู้ตายค่ะ ครอบครัวใครใครก็รักดิฉันไม่รู้ว่าลุงผิดหรือถูกแต่เท่าที่ติดตามข่าวมาตลอดดิฉันคิดว่าไม่ใช่ลุงค่ะอีกฝ่ายมีพิรุธเยอะมากแต่งงที่ตำรวจไม่สงสัยทางนั้นเลย งงที่สุดการที่จับแพะ จะเป็นตราบาปไปตลอดชีวิต ให้กับเขา และครอบครัวเขาด้วย ลูกเขาต้องโดนเพื่อนล้ออีก จะกี่ปีกี่ชาติกดดันมาก สำนักข่าวบางช่องก็เอาข่าวของลุงมาเมาส์ใส่ไข่ใส่นม ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพื่อเรียกเรตติ้งและค่าโฆษณาอยากให้เป็นชีวิตครอบครัวคุณดูบ้างนะ แล้วคุณจะรู้ว่าบาปกรรมมีจริงสิ่งที่ทนายตั้มได้กระทำทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยเหลือให้ลุงได้พิสูจน์ความจริงว่าลุงไม่ใช่คนทำน้อง ให้หมดข้อครหาให้ลุงได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวเหมือนเดิมในอดีตถือว่าทนายตั้มทำได้ดีที่สุด นับถือน้ำใจของทนายตั้ม ที่ไม่ทิ้งลุง ถึงแม้กระแสที่ตีกลับมาจะแย่มาก จะทำให้ทนายตั้มนั้นถูกกลั่นแกล้งเพิ่มมากขึ้นไปอีก สงสารทนายตั้มมาก ยิ่งเด่นยิ่งดังยิ่งมีคนอิจฉาเต็มกระบุงเลย หนังเรื่องนี้ยาวแน่นอน นี่คือจุดเริ่มต้น แต่ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มและ FC ทีมงานทนายประชาชนค่ะ ยึดมั่นในตัวทนายตั้ม และทนายอาคมต้องพิสูจน์ความจริง และเอา คนร้ายตัวจริงเข้าคุกให้ได้ค่ะไม่ใช่จับแพะเพื่อให้คดีมันจบๆไปไม่ว่านานแค่ไหนจะรอดูค่ะสู้ๆค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยท.แถลงการ เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบการสอบสวนคดีการกล่าวหานายชัยพลวิภาพรากน้องชมพู่เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายว่า ได้มีการปฏิบัติมิชอบในการรายงานเท็จต่อศาลเพื่อให้ออกหมายจับ และจับกุมโดยไม่แสดงหมายใส่กุญแจมือโดยไม่จำเป็นรวมทั้งค้านการประกันตัว โดยไม่มีเหตุตามกฎหมายหรือไม่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ